อยู่ที่อยู่ที่ตำรวจ
มันมีแต่ คำกล่าวอ้าง
มีแต่คำกล่าวอ้าง นี่ครับ ผลการเสียชีวิตนะครับ นะ หมอได้ลงความเห็นคือ ตับอักเสบรุนแรงการเสียชีวิตนี่คือหนังสือรับรองการตาย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายเลย คือคดีนี้ต้องบอกเลยว่า หนึ่งเราไม่เราไม่เชื่อ การทำงานของตำรวจสังขบุรีไอ้สังขะจังหวัดสุรินทร์เหตุที่ไม่เชื่อเนี่ยเพราะว่า ผู้ตายเนี่ยถูกทำร้ายวันที่สิบเก้าธันวา นะครับ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดธันวา พยานพาผู้ตายเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลสังขะ แล้วก็รักษาอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสามส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ นะครับจนถึงวันที่สามมกราคมจนเสียชีวิต พี่สาวเขาเนี่ยไปแจ้งความวันที่ยี่สิบหกธันวา นะ ระหว่างยี่สิบหกธันวาเนี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบหกธันวาเป็นเวลาเจ็ดวันเนี่ย นะครับ ไม่ปรากฏเลยว่ามีพยานคนไหนเนี่ยที่ไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าผู้ตายถูกทำร้ายร่างกาย นะครับ ไม่ไม่เคยปรากฏเพราะถ้าถ้ามีการไปแจ้งที่โรงพยาบาลเนี่ย ว่ามีการถูกทำร้ายเนี่ยพยาบาลจะต้องแจ้งมาที่โรงพักเพื่อให้ดำเนินคดีอาญา แต่นี่ไม่ไม่ปรากฏเลยนะครับ ประกอบกับว่าไอ้คลิปวิดีโอที่มีการว่าก่อนผู้ตายจะตายเนี่ยมีการยืนยันว่าเป็นนายประสาทเนี่ย ทำไม พนักงานสอบสวนรับแจ้งความวันที่ยี่สิบหกธันวาแล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่ไปสอบนายประสาทซึ่ง ซึ่งคุณบอกว่าอยู่ในสภาวะปกติถูกไหมครับเพราะว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย ไม่เคยไม่เคยไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ นะแล้วพอสามมกรามาเสียชีวิต คุณปรากฏว่ามีวิดีโอว่านายประสาทเป็นผู้ก่อเหตุ อย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานเนี่ย เมื่อเมื่อหลังจากที่รู้ว่าจะมาร้องกองปราบเนี่ย ผู้กำกับสังขะเนี่ย ก็เพิ่งไปลงพื้นที่ตรวจตรวจที่เกิดเหตุเอง ทั้งที่เขาเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สามมกรามาแล้ว นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่เชื่อการทำงานของ ตำรวจสังขะ จึงขอให้กองปราบมาลงมาช่วยคลี่คลายคดี คือเราพร้อมจะพิสูจน์ทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นคอดีเทลของโทรศัพท์ว่าประสาทเนี่ย วันที่เกิดเหตุอยู่เนี่ยที่สิบเก้าเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหมตรงที่คุณยืนยันว่าบ่ายสองโมงเนี่ยไปทำร้ายร่างกายตรงนี้ นะตรวจปัสสาวะเรื่องสารเสพติดตรวจ ดี เอ็น เอ ได้หมด นะ จริงๆเรื่องนี้ไม่ยากเลยถ้าถูกทำร้ายร่างกายจริงถ้าตำรวจเนี่ยทำหน้าที่จริงเขาก็สามารถเอาเสื้อของคนตายเสื้อผ้าคนตายถูกไหมวันที่เกิดเหตุหรือเสื้อผ้าของผู้ต้องหาเนี่ยวันที่เกิดเหตุหรือของพยานทุกคนน่ะ มาตรวจ ดี เอ็น เอ เลยก็ได้ว่า มีการทำร้ายร่างกายจริงไหม แต่นี้ตำรวจไม่ทำเลย Call detail โทรศัพท์เนี่ยมันก็พิสูจน์ได้ ว่าผู้ตายเนี่ยมีโทรศัพท์ไหมหรือพยานมีโทรศัพท์ไหมอยู่ในที่เกิดเหตุไหม มันพิสูจน์ได้หมดแหละทางนิติวิทยาศาสตร์ แต่ตำรวจไม่ทำ
สภไหน
สภ.สังขะ จังหวัดสุรินทร์ คือวิธีการตรวจสอบมันไม่ยากหรอก นะแต่ว่าถ้าจะมากุเรื่องแล้วก็จะมาเอาเงินให้ประสาทรับผิดชอบเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ถูกต้อง คือถ้าประสาททำผิดเนี่ยผมไม่ผม ผมไม่เป็นทีมกฎหมายให้เลยผมยืนยันเลย นะครับแต่เราพิสูจน์จาก ลายเส้นเพจมาแล้ว ว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ดังนั้นจะไปทำร้ายผู้ตายเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ
นอกจากตำรวจผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยมีระดับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ไหมคะ
ไม่มีมีผู้ใหญ่บ้านเป็นหลักแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนี่จะเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อน นะครับ
มีการเรียกร้อง เงินทองค่าเสียหายบ้างหรือยัง
ทางใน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 การสนทนาของดาบตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าถ้า ทางเนี้ยอยากจะคุยอะไรให้ไปคุยผู้กำกับ นะครับแล้วก็คดีนี้ก็สามารถเยียวยาผู้เสียหายได้อะไรเงี้ย ซึ่งลักษณะก็คือจะให้เยียวยาผู้เสียหายนะที่เขามุ่งเน้นมา ซึ่งถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราจะไปเยียวยาผู้เสียหายยังไง นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่า เรายังไม่รู้เลยว่าผลของชันสูตรแพทย์ที่นิติเวชผ่ามาเนี่ย ตกลงใครคือคนที่ฆ่าตัวจริง ใครคนที่ทำร้ายคนตายจริง เพราะว่าเมื่อถ้าสมมติถ้าไม่ใช่ประสาทเป็นคนทำร้ายเพราะประสาทไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุเนี่ย ตกลงใครกันแน่สิ่งที่เราต้องการให้กองปราบลงไปคลี่คลายคดีนี้ต้องเอาคนร้ายตัวจริงมาลงโทษตามกฎหมาย อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าประสาทเนี่ยผม ให้ตรวจเช็คได้เลย call detail โทรศัพท์ นะตรวจปัสสาวะทุกอย่างได้หมด นะ เพราะอย่างที่ผมบอกผมมีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ว่าตามวันเวลาที่เขาแจ้งความ